ผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มีดราม่าร้อนๆมาเสิร์ฟคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับพิธีกรฝีปากกล้าพี่พชร์
อืมค่ะ
อานนท์ของเรานี่แหละโอ้โหช่วงนี้โดนหนักเหลือเกินนะคะ
ใช่
ล่าสุดค่ะเขายื่นข้อเสนอว่าจะช่วยเหลือน้องไทเกอร์
ค่ะ
อดีตดาราเด็กที่ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะขาดทุนทรัพย์เป็นเด็กเรียนดีแต่ว่าขาดทุนทรัพย์ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ถูกโยงว่าจะเกาะกระแสข่าวนี้ดึงน้องมาเล่นหนังซะเลยหรือเปล่าคะพี่พชร์อานนท์
อืม ค่ะ อ้อ อ๋อค่ะ
ร้อนไปถึงพี่พชร์ค่ะต้องรีบออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านทาง Instagram ส่วนตัวยืนยันนะคะว่ารู้จักน้องจาก ไอ จี และต้องการช่วยเหลือเรื่องค่าเทอมเพราะอยากจะสนับสนุนเด็กเก่งแต่ขาดทุนเรียนไม่ใช่จะเอามาเล่นหนังอย่างที่เป็นข่าวค่ะ ขณะที่เพจแหม่มโพธิ์ดำนะคะเปิดข้อมูลอีกด้านอ้างว่าเพื่อนในห้องเรียนของน้องไทเกอร์เนี่ย
อืม
ยืนยันว่าเพื่อนเป็นว่าเพื่อนเป็นเด็กดี
ค่ะ
ขยันและเก่งแต่เพิ่งจะไปเริ่มทำงานพิเศษเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองและอยากให้สังคมสนับสนุนให้ช่วยตัวไทเกอร์ที่ต้องการทำงานแลกเงินมากกว่าเป็นการเรี่ยไรนะคะและบอกด้วยว่าตัวไทเกอร์ได้รับทุนสนับสนุนการศึกษาจากโรงเรียนอยู่แล้วและเชื่อว่าเมื่อเข้ามหาวิทยาลัยก็สามารถติดต่อเรื่องขอทุนและกู้ยืมกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาได้อยู่แล้วคือจริงๆ
อืม ค่ะ
ทุกสถาบันเขามีกองทุนเพื่อการศึกษาอยู่แล้วนะคุณ
ใช่ ค่ะ
ส่วนใน Instagram ของน้องไทเกอร์ค่ะล่าสุดได้มีการโพสต์ภาพนะคะพร้อมกับข้อความขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ
อืม
ยืนยันว่าจะไม่เลิกทำงานพิเศษและจะตั้งใจเล่าเรียนไม่ให้ทุกคนผิดหวังส่วนใครที่คิดร้ายหรือว่ามองในแง่ลบตัวเองขอให้อภัยและเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาและเชื่อในตัวเขาค่ะ
โอ้ ค่ะ
และในวันนี้เองนะคะน้องไทเกอร์และคุณแม่เดินทางมาออกรายการรถปลดทุกข์พร้อมกับเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ายืนยันไม่คิดจะออกมาเรียกร้องความเห็นใจหรือขอรับเงินบริจาคแต่ต้องการใช้ความสามารถของตัวเองแลกเงินไม่ทางใดก็ทางหนึ่งละไปฟังความรู้สึกของน้องไทเกอร์กันค่ะ
ผมรู้สึกขอบพระคุณมากครับที่เขาอย่างน้อยเขาก็ยังไม่ลืมไอ้เด็กตัวดำๆคนนี้ที่ผมก็ยอมรับผมก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแล้วแต่ว่าพี่ๆเขาก็ยังไม่เคยลืมผมอะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณจริงๆครับผมไม่อยากจะมาแบบขอบริจาคอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมอยากที่จะได้เงินมาด้วยแลกความสามารถมากกว่าครับเพราะว่าการขอบริจาคมันจะทำให้ผมกลายเป็นเหมือนห้าปีที่แล้วซึ่งมันเป็นบาดแผล ยังฝังมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ผมอยากที่จะใช้ความสามารถของผมก็เผื่อว่าจะ ให้มันสมศักดิ์ศรีอะครับผมก็พยายามต่อสู้เต็มที่แล้วแต่ว่าบางทีผมก็ ไม่ไหวจริงๆอะครับก็ต้อง เป็นการสุดวิสัยครับ
น้องบอกบอกนะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าขอใช้ความสามารถในการแลกเงินมาแล้วกัน
ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เองเนี่ยน้องเนี่ยพยายามที่จะติดต่อ
ค่ะ
ขอไปทำงานในวงการบันเทิงขอกลับเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงซึ่งถ้าพี่พชร์อานนท์เนี่ยเขาเห็นถึงความสามารถดิฉันว่าก็ไม่น่าแปลกนะถ้าเขาจะสนับสนุนนะคุณ
อ๋อ ค่ะใช่หรือไม่ก็ให้น้องเรียนไปก่อน ตั้งใจเรียนไปก่อนก็ได้นะคะเส้นทางในวงการบันเทิงเนี่ยอีกยาวไกลเนาะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้ มากันที่
ค่ะ